นี่ตัวที่สอง ตัวที่หนึ่ง นี่นี่ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง นี่นะ ก็จะเป็นแบบแนวพังๆหน่อย ตัวที่สามเนี่ย ตัวนี้มีโพกหัว เสื้อยีน ตัวที่สี่นี่จะเป็น น่าจะเป็นผู้หญิงนะ ไหนดูสิ เออ เป็นผู้หญิงว่ะ นี่เหมือนขับจริงๆเลยปะ นี่แบบว่าเท่เลย เห็นรอยสักด้วย เออ เหมือนขับจริงๆอ่ะ นี่เห็นไหม อย่างเท่ นี่แต่ทำไมเสียงมันป่องๆแป่งๆจังวะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปสิ คันนี้แฮนด์สูงแล้วใช่ไหม เอาตำรวจ สวัสดีน้องๆทุกคนที่เข้ามาชมช่อง Uncle Jack ลุงเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ เป็น Modpack อ่า ฮาเล่ย์ เดวิดสัน นะ อันนี้เป็น Modpack จาก ทาง ต่างชาตินะครับ ก็มีน้องที่ ขอเข้ามานะครับ ให้พี่ทำนะ แต่ ไม่ได้ทำนะ อันนี้ก็เอาของเขามาแจกให้เลยแล้วกัน ก็ที่ผ่านมานะครับ พี่ก็ไม่ สบายนะ เป็นหวัดอยู่แล้วก็เสียงไม่ค่อยมีอ่ะนะ มันไอด้วยอะไรด้วยก็เลยทำคลิป ลำบากหน่อยนะ ก็มีน้องที่ทักเข้ามาว่าทำไมหายไปก็ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงกันเหมือนเดิมนะ นะ วันนี้ก็ค่อยยังชั่วแล้ว ก็จะเอา modpack มาแจกนะครับ ตัวนี้เป็น น่าจะจากทางอินโดนีเซียนะ เออ เขาทำมาก็โอเค เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยแล้วกัน ลิงก์โหลดจากทางช่องเขาโดยตรงเลยนะ เออ ในลิงก์ก็มี เอ พี เค ด้วยนะ เอ พี เค เขาแจกอยู่ในลิงก์ก็เลือกเอาตามที่ สเปคเราเลยนะ Android เท่าไหร่ก็เลือกให้ตรง แล้วก็ จี พี ยู ของเรานะ ก็เลือกตามได้เลยนะ ไม่ต้องมาเปลี่ยนชื่ออะไรอย่างนี้นะ นะ อย่างที่เห็นนี่ตรงนี้ก็เป็น เมนูนะครับ เมนูก่อนเข้าเกมก็จะมีรูปรถ ฮาร์เลย์สวยๆเลยนะเนี่ย ดูดิ เงาแวบๆเลย นะ เออ สวยดีอะ แล้วก็ หน้าโหลด ก็จะเป็นแบบนี้เลย โลโก้ฮาร์เลย์ ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ ตอนนี้ก็เข้ามาในหน้า เกมแล้วนะ ก็ดูจาก นี่นะ ตัวเกมนี่ก็จะมี ลง mod ถนนแล้วก็ทางเท้าแล้วก็ต้นไม้สกายบล็อก นะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ ก็มีเนี่ย มีสกายบล็อก มีถนนแบบว่าสะอาดสะอาดเลย อ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเลยนะ อืม ก็มีกราฟิกนิดหน่อยนะ คือว่าเครื่องที่ไม่แรงก็สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ ก็ตัวเกมที่พี่โหลดก็ประมาณ สองร้อย กว่า เอ็ม บี เองนะ ก็แตกไฟล์มาก็ประมาณหนึ่งกิก เออ คือว่าไม่กินความจุเครื่องด้วยนะ อืม เดี๋ยวลอง อืม ถือว่าโอเคนะ แล้วก็นี่เดี๋ยวมาดูหน้าในเมนู option กันก่อนนะ แผนที่ก็เป็นแบบธรรมดานี่นะ อืม ไม่ได้ลงอะไรไปมากนะ แต่ว่าข้างในเมนูนี่มีโลโก้เห็นไหม โลโก้ฮาร์เลย์อย่างนี้นะ อืม มีโลโก้ฮาร์เลย์ แล้วก็มี mod โทรศัพท์มือถือนะครับ นะจากที่เห็นปุ่มกดทางขวาเนี่ยนะ จะเป็นรูปโทรศัพท์มือถือแล้วก็กดดูซิ ก็จะมีโทรศัพท์โผล่ขึ้นมานะ เออ แล้วก็เราสามารถกดที่จอโทรศัพท์ได้เลยนะ ก็เนี่ยมีอะไรต่างๆก็คือกดได้เลย นี่ เหมือนเรียกว่าเหมือนของจริงเลยอะแล้วก็สามารถใช้ mod จากตรงนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวก็ลองกดกดดูนะ อืม ไม่น่าจะมีอะไรมาก เวลาจะเก็บก็กดลบ หรือว่าเวลาจะเข้าในแอปก็กดบวกไปนะ นี่ เข้าแอปอะไรอย่างงี้ พอกดออกก็กดลบ อ่า ประมาณนี้นะ ก็เนี่ยดูจากต้นไม้ก็ลง mod ไปนิดหน่อยไม่เยอะเนี่ย ดูต้นไม้ก็ถือว่าเหมือนเหมือนเดิมอะ แต่ว่าลงพวกต้นมะพร้าวไปนะ แล้วก็มีสกายบล็อกด้วย อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่ skin สิ skin นะก็ อืม หน้าหน้าเมนูคีโอก็จะเป็นภาษาทางอินโดนี่นะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ยก็คงจะคุ้นกันอยู่แหละ คนที่เคยเล่น จี ที เอ แบบ mod มันก็จะส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางโซนนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวมาดู skin skin ก็นะแต่งตัวแบบว่าสไตล์เสื้อหนังเสื้อยีนเสื้อแบบว่าแก๊งฮาร์เลย์อะไรอย่างนี้นะ นี่ตัวที่สองตัวที่หนึ่งนี่นี่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองนี่นะก็จะเป็นแบบแนวพังๆหน่อย ตัวที่สามเนี่ยตัวนี้มีโพกหัวเสื้อยีน ตัวที่สี่นี่จะเป็น น่าจะเป็นผู้หญิงนะไหนดูสิ เออเป็นผู้หญิงว่ะ ตัวที่สี่นะ แล้วก็นี่ตัวที่ห้า ก็แบบใส่แว่นแล้วก็สักเยอะๆนะรอยสักเยอะๆอืมมันก็จะมีประมาณหลักๆก็เนี่ยนะห้าตัวนี่อ๋อมีนี่ด้วยน่าจะเป็นแนว FiveM เออมีดาบซามูไรด้วยว่ะ อ่ะ โหน่าจะสไตล์ FiveM อะนะ มีอีกไหมเดี๋ยวดูสิ ไม่น่ามีแล้วแหละ อืมโอ้ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ อ่า skin เดี๋ยวเลือกเอาตัวนี้ดีกว่า นี่ตัวนี้แล้วกัน เท่ๆเลย นี่เลย เออ เดี๋ยวมาดูที่รถก่อนนะ รถ อ่ะมอไซค์ก็จะเป็น ฮาร์เลย์นี่แหละ พร้อมเสียงนะ เดี๋ยวลองดูคันแรกก่อน โอ้โห อย่างเท่ เดี๋ยวลองเปิดกราฟิกหน่อยดิ สวยแค่ไหน กราฟิกก็ปรับได้ ปิดเงาไปก่อน กราฟิก max เลยแล้วกัน อืม เงาวับ ก็จะประมาณนี้นะ เออ พอเปิด รถมันก็จะสวยๆหน่อย เสียงก็ เสียงสมจริงอะนะ คือเป็นเสียงฮาร์เลย์เลย นี่ก็มีน้องที่ขอ modpack ฮาร์เลย์นะ ก็ ไปหามาให้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวดูคันต่อไปก่อนนะ เสียงก็คงจะคล้ายๆกันหมดแหละ นะ นี่ คันนี้ซ้อนไม่ได้ ไม่มีที่ซ้อน นะ นี่ก็ เออ อันนี้ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เปลี่ยนสีได้ด้วย นี่ อันนี้เป็น V Twin ว่ะ สองสูบนะ สูบตั้งสองสูบ เออ แต่คันนี้เป็น ล้อแม็ก อ่า สวยอยู่ สวยอยู่ เปลี่ยนสีได้ด้วย เดี๋ยวมาดูคันต่อไป มอไซค์ก็เปลี่ยนทั้งหมดแหละ ดูแล้ว อ๋อ ไม่ใช่ กดเลยวะ นี่นี่นี่ คันที่สองไปแล้วใช่ไหม นี่นี่ คันที่สามก็จะเป็นแฮนด์สูง นี่นะแฮนด์สูงนะ เออ เออ สวยดี สวยดี เดี๋ยวดูมุมกล้องแบบ สมจริงหน่อย ปรับได้ ปรับได้ เออ มีมอดปรับให้ด้วย นี่ ปรับจะได้แบบ สมจริงนะ อ่า นี่เหมือนขับจริงๆเลยปะ นี่แบบว่าเท่เลย เห็นรอยสักด้วย เออ เหมือนขับจริงๆอ่ะ นี่เห็นไหม อย่างเท่ เฮ้ยแต่ทำไมเสียงมันป่องป่องแป่งแป่งจังวะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปดิ คันนี้แฮนด์สูงแล้วใช่ไหม เอาตำรวจมาอีก แฮนด์สูง เปลี่ยนสีได้ อันนี้กับแฮนด์เตี้ย ไหนดูซิ โอ้ เงาแวบเลย คันนี้บางคนไม่มีนะ หน้ายาวหน่อย อันนี้ เฮ้ย เสียงอย่างเท่คันนี้ เออ เท่เท่ ตัวเกมความจุไม่เยอะเลย แตกไฟล์มาก็ประมาณหนึ่งกิกนะ น่าจะเล่นกันได้ทุกคนนั่นแหละ อ่ะ คันต่อไปนี่จะเป็นรถตำรวจ โห คันนี้ เออ สวยด้วย โอ้ย เสียงเหมือนจริงเลย เออ แต่ส่วนใหญ่จะซ้อนไม่ได้แหละ ไม่มีที่ซ้อนเห็นไหม อืม เสียงก็เท่แล้วอ่ะ อันนี้ลองเอาไปเล่นกันดูนะ
Had my operation during
น่าสนใจอยู่ตัวนี้ คันต่อไปนะ เอ็น อาร์ จี ห้าร้อยไหน โอ้โห เป็นยังไง โอ้ย หน้ายาวคันนี้ หน้ายาวแฮนเตี้ย เออ โอ้โห
Swing club, baby. I finally got the operation.
อืม หน้ายาว เดี๋ยวดูคันต่อไป พิซซ่าบอยเฮ้ยคันนี้จะดูเหมือนเล็กๆหน่อยนะ เหมือนจะเล็กๆหน่อย เออ คันนี้มีที่ซ้อน เออ มีที่ซ้อน มีที่ซ้อนคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวดูคันต่อไป คอดไว้ ซันเชด อุ้ย ซันเชด เดี๋ยว เดี๋ยวดูคันนี้ก่อน คอดไว้ ก็ เออ แปลกดีคันนี้ นี่ มีไฟเลี้ยวด้วย ทะเบียนครบ อันนี้ก็น่าจะแนวตลอนะ อะไรแบบว่าตลอหน่อย อ้าว ทำไมเสียงเหมือนเวฟ เสียงไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกคันดิ คันต่อไป นี่คันต่อไปซันเชดนะ ใกล้หมดละ อ้าว เป็นแบบว่าคัสตอมว่ะ มีลายหัวกะโหลกนี่นะ เออ มีหัวกะโหลกตรงถังน้ำมันก็เป็นโครงกระดูกเว้ย น่าจะเป็นแบบโกสต์ไรเดอร์อะนะ นี่หัวกะโหลกไง อืม อ่ะ เดี๋ยวไปดูคันสุดท้ายมอไซค์นะ สำหรับรถยนต์ก็ไม่มีนะ รถยนต์ไม่ได้เขาไม่ได้ลงไว้นะ หรือว่าเราจะเอาไปลงเพิ่มเองก็ได้ อ่ะ คันนี้คันสุดท้ายละ เออ โอ้ยเงาแวบ เออ เท่ดี เออ มันจะมีมอดนี่ด้วยนะ แบบว่าให้เพื่อนขับตามอะนะ แต่ว่าอันไหนวะจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันไหนก็ไม่รู้ ภาษามันเราอ่านไม่ออก อ่า อันนี้มันเข้าอะไรวะเนี่ย อ๋อ เป็นเซฟแหละ เป็นภารกิจนะ เล่นภารกิจได้ เล่นภารกิจได้ เออ ลองแล้ว เนี่ย เออ นอกจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ประมาณนี้เพราะว่าเขาลงไว้ก็ไม่ได้เยอะนะ แค่ลงมอไซค์กับ skin เองแล้วก็ภาพสวยนิดหน่อยนะ โอเคก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ ละกันนะ แล้วก็
You wanna drive?
ไปโหลด
Yeah, that's cool.
มาเล่นกันได้ เลยนะครับก็ในลิงก์เขาก็จะมี
Nice car, Smoke.
เอ พี เค
Keep the value.
เลือกตาม Android เราเลยนะ แล้วก็ ตัว Data ก็เลือกเอาตาม จี พี ยู เราเลย นี่ไง เล่นภารกิจได้ด้วยแหละ เออ ก็โอเคนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เอา Modpack ของต่างประเทศมาแจก นะครับ เป็น Modpack ฮาเล่ นะ ใครชอบก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามช่อง ลุงเล่นเกมเอาไว้ด้วยนะ อืม แล้วก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วเจอกันต่อไป ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยว หนีก่อน สวัสดีครับ